สวัสดีครับผมนนท์ ธนนท์นะครับ
ค่ะได้ข่าวว่าจะมีผลงานใหม่เมษายนนี้
ก็เร็วๆนี้ครับจะมีเพลงใหม่ครับปล่อยประมาณช่วงเมษายนนี้ครับน่าจะได้ฟังกันละ
เป็นแนวไหนยังไงบ้างคะ
เป็นแนว R&B Pop ครับซึ่งก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นป๊อปอยู่ครับแต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของความรู้สึกที่เป็น R&B มากขึ้นเพราะว่า โดยส่วนตัวเราเนี่ยอยากจะทำเพลงที่เป็นแนวเนี้ยมานานแล้วครับแล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราเพิ่ม R&B เข้าไปชัดเจนขนาดนี้เลยครับ ก็ตั้งใจมากตั้งใจมาก
มีความเขาเรียกอะไรอะเราต้องแบบเหมือนฝึกอะไรเพิ่มขึ้นจากเดิมไหม
ฝึกอะไรก็มีครับมีที่จะต้องไปเรียนทักษะเกี่ยวกับเรื่องของ สเกลโน้ตต่างๆเลยครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการ performance ด้วยครับเพราะว่าพอนักดนตรีมันเปลี่ยนเนี่ยในเรื่องของ groove ต่างๆมันก็จะต้องเปลี่ยนไปเพราะนั้น ก็มีที่ทางค่ายก็พาเราไปเรียนไปอะไรเงี้ยซึ่งโดยส่วนตัวเราก็ฟังมากขึ้นด้วยจากที่ตอนแรกเราก็เป็นคนที่ฟังดนตรีแนวนี้อยู่แล้วนะ
แล้วอย่างช่วงก่อนเราจะแบบเป็นแนวลูกทุ่งเนาะแล้วก็แบบตอนนี้ปรับมากลับมาเป็นสู่สไตล์
อ๋อถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งนั้นเป็น special project ของทางค่ายครับที่ค่ายทำแล้วก็จะมีผมมีพี่ปอนะครับพี่หนุ่มด้วยซึ่งก็เป็นโปรเจกต์พิเศษที่เราทำเป็นแนวลูกทุ่งกันตอนนั้น
แล้วเราจะได้วันฟังวันที่เท่าไหร่ยังไงบ้าง
ฟังน่าจะประมาณช่วงเมษาครับน่าจะกลางๆเมษาถึงปลายเมษาเดี๋ยวถ้ามีวันอีกทีก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกัน
แต่ช่วงนี้ก็เห็นว่ามีงานละครด้วยไปเล่นซีรีส์อัปเดตนิดนึงค่ะว่ามีอะไร
ครับผม ครับก็มีซีรีส์นะครับ rerun ทางช่อง 9 แล้วก็จะมีในส่วนของ ซีรีส์อีกเหมือนกันจบจากช่อง 3 นะครับ Journey the Series ก็มาฉายที่ช่อง Nation นะครับอีกทีหนึ่งก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกกระแสตอบรับมากครับที่ทำให้ตัวซีรีส์มัน rerun อีกรอบหนึ่งนะครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับทุกๆงานเลยทั้งในส่วนของงานเพลงงานแสดงหรือว่าในส่วนของแฟชั่นโชว์ถ่ายแบบต่างๆนะครับ ก็อยากจะให้สนับสนุนกันเยอะๆแล้วก็ดีใจมากครับขอบคุณมากๆทุกๆการ support ถือว่าชื่นใจทุกครั้งทำงานมาทุกๆปีครับ